สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมากินก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งดิบ เดี๋ยวรอเขาเอาหอมมาก่อน โอ้ย สักขะโยงซะนะ มีทั้งกุ้งดิบ มีทั้งกุ้งผัดทอด คั่ว นี่ อันนี้คั่วมันสุกพี่น้อง ตัวนี้ กินกับส้มตำ ตำบักหุ่งแล้วก็กิน ฮะ บ่มี บ่มีก็บ่ต้องกินมันละ นี่ เฮาได้อันคั่วกุ้งแล้วพี่น้อง คั่วกุ้งใส่เกลือนี่ คั่วใส่เกลือ ตัวใหญ่ๆ ซื้อนำเพิ่น 80 บาท ได้หลายของลาวอยู่ โลหนึ่ง ตัวนี้เพิ่นก็สิก้อยนี่ ตัวดิบนี่ เพิ่นสิตำก้อย ก้อยกุ้งดิบ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินก็เลยแบ่งกันไว้ ผู้กินสุก ผู้กินดิบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บแฮงเบิ่งแหน่ หุงข้าวเหนียวแล้วล่ะ หุงข้าวเหนียวแดง ยังบ่ทันได้ตั้งเวทีสิกินอยู่ สายหนังหน่อยซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาอันนี้ก่อน หัวหอมใส่ บีบบักนาวใส่ โอ้ย แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย สิว่า คั่วใส่เกลือเฮาธรรมดานี่ล่ะ แล้วก็ตำส้มตำเผ็ดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ซัดเข้าไปโลด ง่ายถ้วนโลดแล้วนี่ กินเข้าไปนี่ ไผๆ ก็แซ่บอย่างคักแล้ว เว้าไปก็น้ำลายไหลออกพร้อม ขาดบ่ได้คือ ป่นไก่ ผักลวก ผักลวกคือเก่านี่ ยอดตำลึงงามๆ นี่ ป่นไก่เฮา กุ้งเฮากับข้าว มีแต่แนวกินแซ่บๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหมู่กิน อันนี้ก็ปลาจ่อม ปลาจ่อมกุ้งน้อยนะ มาจากบ้าน น้องสาวให้มา กินกับผัก มันมีวิตามินดี มีทั้งสุก มีทั้งดิบ โอ้ย ก้อยน้ำลายแตกสวดๆ แล้ว นั่งกินหลายๆ คนนี่สิม่วนคักตินี่ ไป เฮาไปทางพุ้นดีกว่า ไปเบิ่งอันนี้เฮาเนาะ ตามเคยพี่น้อง งามขนาด งามคักงามแน่ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย